ธุรกิจที่ คุณ win เรา win เขา win ดีด้วยกันทั้งหมดจะเป็นธุรกิจที่อยู่ได้ ไอในธุรกิจขายของออนไลน์ของเราอะทำไมเราต้องสอนขายของออนไลน์ฟรี และทำไมเราต้องสอนลูกทีมให้ดีให้เก่ง เพราะระบบมันทำให้เราดูแลช่วยเหลือกัน ระบบมันทำให้เราเลือกสินค้าดีๆ ให้ลูกค้า ระบบมันช่วยให้เรา เอ้ยได้สอนคนให้ขายของเป็นพอคนขายของเป็น แล้วมาช่วยกันขายทีมเราทั้งเราทั้งเขาทั้งคนทั่วไปส่วนใหญ่ ก็มีแต่ประโยชน์ที่ดี ที่ดีๆด้วยกันพอดีๆด้วยกันมันก็ยิ่งอยู่ยิ่งดียิ่งเจริญ ฮ่า ในภาษาภาษาของนักธุรกิจเนาะเขาก็บอกว่า เอ่อทำผู้ทำประโยชน์ให้ผู้คนมากเท่าไหร่ รายได้มันก็จะตีกลับมาหาคุณมากเท่านั้น ทำประโยชน์ให้ผู้คนมากเท่าไหร่ รายได้มันก็จะคืนกลับมาหาคุณมากเท่านั้น เทรนธุรกิจของเรานะ ตอนนี้เราเปิดยาสีฟัน ยี่ห้อบูมออกมา ยาสีฟันยี่ห้อบูมมันจะช่วยเราทุกคน ให้เราขายของง่ายขึ้น ให้เราได้ใช้สินค้าอย่างดี สินค้าที่คนทุก คนทุกคนใช้ได้ ไอ้สินค้าสุขภาพ คนทุกคนก็ใช้ได้ตามสภาพ ไอ้สินค้าประเภทยาสีฟัน คนทุกคนใช้ได้หมดตั้งแต่เด็กยันแก่ ตัวนี้จะทำให้เราขายของได้ง่ายขึ้น สอนขายกันง่ายขึ้น มีความเจริญเติบโตกันดีขึ้น สอนขายของออนไลน์ ขายของออนไลน์ มีข้อดีมากมาย ง่าย ไม่ยากเท่าไหร่ ใครหลายคนก็ทำได้ อ่าเพราะว่าเราสอนให้คุณเก่ง สนใจก็ทักมานะ